มาเบิ้งเทคนิคกรารต่อระเบิดเพื่อจะทำลายอุโม,มงค์นอี่น้องเนาะเบิ้งขบวนการเปะระเบิดทำลายฝาผนังนะนี่นคือควบเดีบอลทำลายอุโมงค์ มีอบอทองเซโปนเน,น,นาะอันนี้คือทีมงานระบิดหิน,น,นเนาะ b l ส s t i เ g t e c h n i c i เขาจะเอาก้านดินไะเทลงมายานมันตกทับคนเนจะียซเอาเลยไปทำลายทิง้งไรโลตนี้ เทารอยโลนาดากราดเนาไม่มีคับนี่กำลังแปะระเบิดนะพี่น้องพีแปะสิบเนาะหรือว่าซาคิเินว่กเพ็กเก็ตเนาะเพ็กเก็ทีมงานแปะต่อแกะไปเนาะเฮ้ยถง นี่คือขั้นตอนของการต่อของการแปะติกเก็ตของเราจบลงเพียงนี้เนะ